คนคุณครูน้ำฝนเองนะคะ เดี๋ยว EP นี้นะคะจะมาสอนวิธีการโพสต์ภาพใน IG นะคะให้ มีขนาดรูปภาพ มีรูปภาพที่หลากหลาย แล้วก็สามารถที่จะแชร์ไปยัง Facebook ของเราได้ด้วย ในการแชร์ไปยัง Facebook นะคะ เราสามารถตั้งค่าให้เห็นหรือไม่เห็นก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการนะคะว่าเราจะทำยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยให้เปิด Instagram ขึ้นมาค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ ให้ทุกคนไปที่รูปบวกด้านบนนะคะ จากนั้นเขาจะมีให้เราเลือกระหว่าง Post Story นะคะ Reel แล้วก็ถ่ายทอดสดนะคะ เราให้เราเรียกคำว่าให้เราเลือกคำว่า Post นะคะ จากนั้นนะคะ หลายๆคนอาจจะเคยแบบว่า
ดูวิธีการ
หลายๆคนอาจจะเคยโพสต์รูปนะคะที่มีแค่ภาพเดียวแบบนี้แล้วก็ทำการโพสต์ได้เลยเนาะแต่ว่าวันนี้เราจะมาเลือกวิธีการโพสต์ที่
มาดูวิธีการ
มีหลากหลายรูปภาพนะคะ ให้เราเลือกรูปภาพแรกที่เราต้องการจะโพสต์นะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกรูปภาพที่เราต้องการจะโพสต์นะคะ สามารถย่อขยายได้ตามที่เราต้องการเลยเนาะ นี่นะคะ ย่อขยายได้เลยนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนเลือกตรงนี้มันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่ซ้อนกันอยู่นะคะทุกคนนี่ จากนั้นเราก็สามารถเลือกรูปภาพที่ หลายรูปภาพได้นะคะ จากนั้นนะคะพอเราเลือกรูปภาพเสร็จแล้วให้เราไปที่ลูกศรด้านบนนะคะ ชี้ด้านบน เราสามารถแก้ไขรูปภาพได้ สามารถใส่ฟิลเตอร์ได้ ฟิลเตอร์ต่างๆได้นะคะ แต่งรูปภาพก่อนที่จะโพสต์ก็ได้เหมือนกันเนาะ แล้วก็กดไปนะคะ จากนั้นเราก็ใส่คำอธิบายต่างๆ นี่นะคะ ถ้าเราต้องการที่จะแชร์ไปที่ Facebook นะคะ ก็ทำการเปิดไว้ แต่ว่าถ้าเราไม่ต้องการก็ไม่ต้องเปิดนะคะ อันนี้ตัวอย่างของคุณครูน้ำฝนนะคะทำการเปิดไว้นะคะ เปิดไว้แล้วก็ กดถูกต้องนะคะ พอเราอัพที่ IG เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูที่ Facebook นะคะ จะมีการเด้งขึ้นมานะคะ ปึ๊บไปดูที่ ไปดูนะคะที่หน้า บัวของเรานี่นะคะ แต่ว่าภาพของเราเนี่ยจะเป็น เฉพาะฉันนะคะ เราสามารถแก้ไขได้นะคะว่าเราจะเลือก ให้ใครสามารถมองเห็นของเราได้นะคะ แก้ไขตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าเราไม่อยากให้โพสต์มาสมมุติว่าเราเลือกแล้ว เราเผลอเลือกแล้วเราก็ทำการ ย้ายไปที่ถังขยะได้นะคะ แต่ว่าถ้าต้องการที่จะให้เห็นก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครกำลังมองหาวิธีการแบบนี้อยู่นะคะ ทุกคนก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูน้ำฝนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ